เพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเจ้าขาก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูนี่แหละค่ะแล้วเพื่อนๆก็คือรถไฟ MRT สายสีเหลืองค่ะเพื่อนๆคือพูดตรงๆวันนี้นี่คือแบบสนุกมากนะ นั่งเพลินนะคะ แล้วขอแนะนำเลยนะ วันนี้ที่น้องเจ้าขามานะใครที่นั่งขบวนด้านหน้านะคะคือแบบวิวอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าวิวข้างหน้านี่คือสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นบรรยากาศแบบใกล้ๆชิดๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นแบบนี้เลยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋านะคะ วันนี้มาเจอกับน้องเจ้าขายแล้วค่ะ กับเที่ยวป่ะ จ้าวขาพาไปค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราพูดก่อนว่าสีเหลืองเท่ากับอะไรเพื่อนๆสีเหลือง yellow มะม่วง mango เอ้ยเราพูดเรื่องอะไรเนี่ยเราพูดเรื่องสีเหลืองกันค่ะเพื่อนๆซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆนะคะมาอยู่กันที่นี่ค่ะเพื่อนๆคือ MRT นะคะรถไฟสายสีเหลืองค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะน้องเจ้าขาอยู่ที่นี่ค่ะเพื่อนๆสถานีหัวหมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันดีกว่านะคะเพื่อนๆว่า เขาให้ดูตรงไหนกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆคือตอนนี้รถไฟเนี่ยเขาเป็นช่วงทดลองระบบนะคะ อันนี้นะคะน้องเจ้าขานี่อยู่ตรงสถานีหัวหมากที่น้องเจ้าขาบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะอันนี้คือเราเดินทางได้มาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็คือสำโรงนะคะที่สุดที่สำโรงส่วนฝั่งนี้นะคะ คือยังไม่ได้นะเพราะว่าทดลองระบบนี่คือแค่ครึ่งทางเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเต็มๆเนี่ยก็คือนี่เลยนะคะเพื่อนๆตั้งแต่ลาดพร้าวนะคะ มาถึงหัวหมากและหัวหมากมาถึงสำโรงอีกทีอะค่ะเพื่อนๆโอ้โหมีหลายสถานีกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวน้องตะขาจะพาเพื่อนๆไปดูระบบกันนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นค่ะเพื่อนๆคือทางขึ้นเนี่ยเขาจะมีสองทางนะคะ คือจะมีเป็นแบบบันไดนะคะ เพื่อนๆก็คือเดินขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่มันจะมีอีกทางหนึ่งค่ะเพื่อนๆก็คือทางฝั่งขวามือน้องตะขานะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นลิฟต์ค่ะเพื่อนๆลิฟต์ในที่นี้ก็คือสามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าจะเป็นคนพิการก็สามารถนั่งลิฟต์ตรงนี้เพื่อความสะดวกสบายได้ด้วยเนาะ มา ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาขึ้นลิฟต์กันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาจากลิฟต์แล้วนะคะเพื่อนๆ แหมสำหรับเราเจ้าขาก็สายสะดวกสบายหน่อยก็ใช้ลิฟต์แล้วกันนะคะ บรรยากาศของวันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าจะแบบมีคนนะคะเขามาลองทดลองใช้กันเหมือนกันนะคะ ก็เยอะเหมือนพอสมควรนะคะเพื่อนๆ พี่คะสวัสดีค่ะ คือหนูเพิ่งมาครั้งแรกค่ะพี่อย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงบ้างอะคะพี่คะ
อ่าก็คือผู้โดยสารสามารถกดรับบัตรได้เลยนะคะช่วงนี้อยู่ในช่วงทดลองระบบค่ะก็คือจะให้
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ อ๋ออยู่ในช่วงทดลองระบบ
ก็เลยจะให้บริการก็คือจะไม่มีค่าโดยสารค่ะ
อืมช่วงทดลองระบบนี่คือกี่วันถึงกี่วันคะ
เอ่อประมาณหนึ่งเดือนค่ะใช่
หนึ่งเดือนนะคะก็คือเดือนนี้นี่เองเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างอย่างอย่างที่เรามาเนี่ยเราสามารถเดินทางได้ถึงที่ไหนคะสิ้นสุดตรงไหนเอ่ย
ในสำหรับวันนี้ค่ะจะได้สำโรงถึงหัวหมากนะคะ
สำโรงถึงหัวหมาก
ใช่
ส่วนฝั่งลาดพร้าวยังไม่ได้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันแค่ครึ่งทางใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
อ่าทีนี้ต้องมากดบัตรก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผู้โดยสารก็เลือกสถานีนะคะ
ต้องต้องทำไงคะพี่
กดกดเลือกได้เลยค่ะว่าจะไปสถานีไหนค่ะ
กดเลือกได้เลย อ๋อเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ก็จะมีศรีนครินทร์สวนหลวงนะคะศรีอุดมศรีเอี่ยมนะคะ แล้วก็ศรีราชานด้วยนะโอ้โหมีหลายสถานีนะคะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวหนูจะไปสำโรงค่ะพี่ต้องทำไงคะพี่
อ่าสำโรงนะคะผู้โดยสารก็เลือกสำโรงค่ะ
ค่ะ แล้วก็กดตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ก็เลือก ใช่ค่ะ
อ่า
มาที่นี่เลย
แล้วเราก็เลือกจำนวนใช่ไหมคะอ่าหลังจากนั้นเราจะได้บัตรอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆพี่คะเมื่อกี้ที่พี่ให้ข้อมูลคือวันพรุ่งนี้วันที่สิบสองจะได้ไปถึงที่ไหนเลยนะคะ
ไปถึงสถานีภาวนาค่ะ
อ่าไปถึงสถานีภาวนาสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะใช่ไหมคะพี่อ่า
ใช่ค่ะวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
นี่ได้บัตรเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไป ไปเลยเมื่อกี้นะคะน้องตะขาก็เอาแบบแต้มไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะนี่เขาบอกว่าถ้าน้องตะขาจะไปสำโรงเนี่ยก็คือขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะมาไปเลย ขึ้นตรงนี้ได้เลยไป ตรงนี้คือด้านหน้านะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่เขาจะมาอยู่ด้านหน้าเยอะนะเพราะมันจะเห็นวิวค่ะเพื่อนๆ ประตูก็ปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นมาก คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคือที่เจ๋งของรถไฟ MRT สายสีเหลืองนะคะเพื่อนๆก็คือเขาไม่มีคนขับค่ะเพื่อนๆ
สถานีต่อไป พลานตัน
ข้างหน้านี่คือจะเห็นวิวเลยนะและนี่เดี๋ยวจะเห็นด้านข้างด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้ยเสียวมาก
พลานตัน ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
แต่ก็สนุกมากเลยค่ะ นี่นะคือเห็นเห็นของเขาเรียกอะไรเส้นของรถไฟเลย
ขอบคุณค่ะ Attention please.
เส้นทางรถไฟนะ คะ
Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted.
โอ้โหโอ้ โห เสียวเสียว ด้านหน้าว่าเสียวแล้วด้านข้างวิวอีก มันวิวมันเห็นวิว โอ้ยมีเร่งความเร็วเร่งความเร็ว ตรงนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักพักนึงจะถึงอีกสถานีแล้วค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่ารถไฟก็ถือว่าไวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแป๊บเดียวเองใกล้ถึงแล้ว ส่วนใหญ่ตอนขึ้นรถไฟมาเนี่ยคือจะเห็นคนอยู่ตรงหน้าขบวนเยอะมากเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่กันตันนะคะเดี๋ยวเขาจะไปสีนุชนะสถานีต่อไป นี่นะคะน้องตื่นเต้นมากเลยนะ อันนี้น้องมากี่ครั้งแล้วเนี่ยตื่นเต้นเฮ้ยอารมณ์นี้ขำด้วยนี่นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะถึงอีกสถานีแล้วรู้สึกว่ามันก็ไวอยู่นะเพื่อนๆไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบรู้สึกช้าขนาดนั้นนะคือแบบแป๊บเดียวมาอีกสถานีแล้วไวมากค่ะเพื่อนๆอุ้ยตรงนี้ทำไมรู้สึกว่าถนนมันจะแบบมีความโค้งๆนิดนึงนะ แหมอยากเล่น roller coaster โอ้โหคือแล้วนะคะรู้สึกว่าแบบตอนเราแบบไปดูมากับมาเห็นจริงๆมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะคะเพื่อนๆตอนอยู่ข้างในนี่ก็คือแบบรู้สึกแปลกๆตรงว่าคือปกติรถไฟเราจะเห็นว่าล้อเขาอยู่ข้างนอกแต่เนี่ยล้อเขาอยู่ข้างในมันจะมีความหน่วงๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆอย่างนี้แล้วเขาจะเบรกละ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนพิงฝาบริเวณประตูไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วงราวเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
แต่ละสถานีคนรอก็เยอะมากๆนะคะเพื่อนๆมาลองใช้กันดูนะ
Attention! Please move inside the train away from door area.
นี่มาแล้ว มีสีนุชแล้วนะคะ
Do not lean against fencing and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing.
เพื่อนตอนนี้รถไฟอีกฝั่งหนึ่งกำลังสวนมานะคะสายสีเหลืองกันเลย นี่กำลังผ่านมาแล้ว อีกนิดนึงเราก็จะไปถึงศรีนครินทร์แล้วนะคะเพื่อนๆสถานีต่อไปศรีนครินทร์ ตรงนี้ภาพบรรยากาศนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นนี่แหละค่ะเพื่อนๆซีคอนศรีนครินทร์นะคะ นี่เห็นห้างแบบว่าใกล้ๆเลยนะ วิวนี่คือแบบดีมากนะคะเพื่อนๆถัดมาก็จะเป็นนี่ห้างพาราไดซ์ แต่นี่คือซีคอนนะส่วนของด้านหน้าของซีคอนแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถัดมาจะเป็นอันนี้แล้วเพื่อนๆสวนหลวงรเก้านะคะวันนี้น้องจะขาจะพาเพื่อนๆไปถึงนี่เลยสำโรงนะเพื่อนๆคือสิ้นสุดสำหรับวันนี้นะคะ
โปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
เราจะขารู้สึกสถานีนี้คนเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเต็มเลย
ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
คนรอเต็มเลยค่ะ สถานีมีคนเยอะ ล้นมาด้วย <laughs> แต่วันนี้เห็นเด็กๆเยอะเหมือนกันนะ
สถานีต่อไปศรีอุดม Next station ศรีอุดม
สีอุดมสีอุดมวันนี้เด็กมาเยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> มาเป็นครอบครัวเลยน่ารักมากบรรยากาศด้านหน้านะรู้แล้วทำไมคนถึงมาอยู่ตรงนี้กันนะเพราะแบบวิวมันดี ใช่วิวมันจะดีหน่อยค่ะเพื่อนๆนี่กำลังสวนกันแล้วโอ้โห ปะทะกันแล้ว ถ้าแบบคันที่สวนจะเห็นแต่ล้อ
ศรีราชา
รู้สึกว่าทางตรงนู้นมันจะสูงสูงขึ้นมานะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์
ตอนนี้คือคนนี่คือแบบแน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
โอ้โห กำลังจะขึ้นแล้วรู้สึกทางตรงนี้จะสูงๆขึ้นไปนะอันนี้คือรถไฟกำลังออกมาพอดีนะฝั่งนู้นนี่โอ้โหคนแน่นเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆช่วงเบรกนี่ก็จะเสียวๆนิดนึง
ขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
ใช่ที่เห็นมันเป็นแล้วครับตอนนี้นะคะเหลืออีกไม่กี่สถานีเราก็จะถึงสำโรงแล้วค่ะเพื่อนๆ อืมไม่ไกลละคือตอนนี้นะคนเข้ากับคนออกรู้สึกว่าคนเข้าจะเยอะนะรู้สึกเหมือนเขาก็คงจะแบบกะจะไปสุดสายเหมือนกันนะคะ อีกลำมาแล้ว เลยอีกคันอีกคันใช้คำว่าอีกลำ หาแล้วนี่ แต่งตัวสวยแล้วด้วย
ฮัลโหลยังฮัลโหลยังฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อายอายเขินเขินก็สวัสดีค่ะ อีน่ารักค่ะเสียงตาโตด้วยตาสวย
โอ้ รถไฟ
โค้งโอ้โหทางตรงโอเคทางโค้งเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อืม นี่นะมันจะมีความหยงหยง <laughs> ช่วงเลี้ยวเนี่ยแหละโอ้โหแล้วเพื่อนๆแล้วจะเห็นวิวข้างๆเลยจะเสียวเข้าไปอีกอะช่วงเลี้ยวอะ โอ้โหสุดยอด อยากรถไฟเหาะ โอ้โห โหจังหวะเลี้ยวนี่คือแบบสุดยอด <laughs> เลี้ยวก็หักศอก อ่ามาถึงสถานีแล้วสีเทพาอ่าผิด อ๋อถูก
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านใน
อยู่ด้านข้างก็เป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้นี่จะเห็นอีกลำแล้ว
ไปขึ้นรถไฟน้องนอนหลับ
เรา นอนขึ้น เขินน้องเขิน เขิน โอ้ย
โอ้มีเขี้ยว
ตอนนี้เราจะมาถึงสถานีสุดท้ายแล้วนะคะ กับสำโรงนะคะเพื่อนๆ
ขอบคุณค่ะ Next station.
นี่พรีเซนเตอร์เย้
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย เฮ้ยเขินเฮ้ยหมวกหมวกแล้วหมวกแล้ว ยิ้มยิ้ม
นั่งโยกเลย
เออนั่งยก เมื่อเราอยู่ในรถไฟแล้วมีคนอยู่ในรถไฟที่กำลังสู้อยู่และคนข้างนอกคือคนที่กำลังสู้กับ
หัวขบวน
ดูจำนวนคน
เมื่อคนข้างนอกสู้กับ
อย่างเยอะ อย่างเยอะ
เออ
เขาถูกอะ เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆก็คือขามานะตอนนี้เรากำลังขากลับกันแล้วนะคะ
Thank you
นี่เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูกัน คือตอนแรกอะขามาตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าใช่ไหมแต่ตอนนี้ตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศด้านข้างแล้วนะคะเพราะว่าตอนขามาเราจะพาเพื่อนๆเห็นบรรยากาศด้านหน้าเยอะมากกว่าใช่ไหมจะได้เห็นกันนะคะว่าแบบแต่ละสถานีเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะวิวสวยๆเกาะนิดนึงเสียวมันโยงเพื่อนๆนี่นะด้านหลังอ่าอ่าด้านหน้าเราจะเป็นแบบนี้แต่คือด้านหลังเราจะขานะคะ และนี่คือบรรยากาศนะคะ คือขามาก็แน่นแล้วขากลับก็แน่นเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆคงคุณภาพนะคะ ตอนนี้ประตูกำลังจะปิดแล้วนะคะ
ราวหรือเสาขณะเดินทาง
ตอนนี้นะคะกำลังมากับ
Do not lean against
ถึงอีกสถานีแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอันนี้น้องจะขาสงสัยนะคะ ก็คือสงสัยว่าปกติสถานีพวกนี้เนี่ยเขาจะมีห้องน้ำไหมคะเพื่อนๆแล้วเขามีถ้ามีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนใครรู้เนี่ยบอกน้องเจ้าขาหน่อยนะคะในคอมเมนต์นะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ คนก็กำลังลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆคนนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆในรถไฟเนี่ย คือเพื่อนๆคะคือแต่ละสถานีเนี่ยน้องค่ะสงสัยว่าแต่ละสถานีเนี่ยคือส่วนใหญ่อะจะมีคำว่าสีนำหน้าอย่างสีเมื่อกี้สีน่าจะสีเพทาหรือว่าสีลาสารใช่ไหมคะแต่บางสถานีทำไมไม่มีคำว่าสีนำหน้าแปลกไหมคะเพื่อนๆใครรู้บอกนะเจ้าขาใต้คอมเมนต์นิดนึงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยอะ โอ้โหธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนตรงนี้นะคะ คือช่วงเลี้ยวอะเพื่อนๆมันจะแบบอือหือ เรียกว่าเลี้ยวหักศอกเลยแล้วกันนะเพื่อนๆมันจะเสียวมากค่ะเพื่อนๆมันจะแบบวิวอะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแบบว่าแต่ละช่วงก็จะไม่เหมือนกันบางช่วงก็จะเป็นช่วงที่แบบว่ามีต้นไม้หรือว่าบางทีก็จะเป็นตึกที่โอบล้อมนะ สีด่านแล้วนะครับ นี่ next station สีด่านด่าน มีใครลงไหมเอ่ย นี่ยังเนืองแน่นนะคะตอนนี้คนกำลังลงไปแล้วนะคะ next station สีด่านรู้สึกมันน้องผมสั้นนะน้องผมสั้นขามาผมยาวขากลับผมสั้นนะ
สัมภาระตั้ง
เพื่อนๆแสงนี่คือสวยนะคะแล้วก็ยิ่งชั้นเมฆที่สวยมากๆเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สีเบลลี่ ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปสถานีต่อไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คือมาอยู่กับอีกสถานีต่อไปแล้วนะซึ่งไหนรู้สึกว่าสถานีแต่ละสถานีเขาจะมีคำว่าสีตลอดเลยนะอันนี้ก็สีลาซานนะคะ สีเบลลิ่งอะไรเงี้ยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะคะใครรู้คอมเมนต์มาค่ะเพื่อนๆโอ้โหมาไวมากค่ะเพื่อนๆรถไฟ
Hold straps, handrails, or stand firmly while standing.
สีอุดมถึงแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ เมื่อกี้เอาไดโนเสาร์ไปไว้ด้วยไปแล้วเหรอ จะไปดูไดโนเสาร์เหรอนี่ บ๊ายบาย see you นะเนี่ยเล่นกล้องด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล น่ารักเจ้าหูมาพอดีเลยโหอยากกับ Fast Furious ไวมากเพื่อน
เกาหลี
เฮ้ยชื่ออะไรนะคะ
เกาหลี
โอ้ สุดยอด เฮ้ยมีของเล่นด้วยเอาไดโนเสาร์มาเล่น บ๊ายบายน้องจะไปแล้วนะ
ไปพีมาแล้วเจอกันใหม่
เราไปบีมา
เอาไดโนเสาร์ไว้แล้วติดไปได้เลย
กรุณาดึง
นี่เขิน
Stand firmly.
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ สวนหลวงเซเซ
เดินเรื่องนี้ก็รถไฟ
นี่โอ้ย แหมครั้งนี้เด็กๆเยอะนะงั้นเลยนะคะบ๊ายบายเอ้ยน้องมาดีด้วยบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคือ เพื่อนๆคือไม่คิดเลยว่าคือตอนแรกอะมันจะแน่นมากเลยนะเพื่อนๆแต่ตอนเนี้ยคือโล่งโล่งแบบโล่งสุดๆเลย นี่นะคะ อันนี้คือด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โล่งมาก
ชวนมันนั่ง
เพื่อนๆอันนี้น้องขางงมากมันเหมือนเป็นเขาเรียกช่วงข้อต่อรถไฟอ่ะเพื่อนๆคือจะมีความโค้งๆเว้าๆนะคะ เป็นช่วงข้อต่อตรงนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแบบนี้เลยเห็นไหม ตอนแรกคิดว่าทะลุไม่ได้นะอ๋อแต่จริงๆทะลุได้นะคะ ปิดประตูแล้วนะคะ
Next station ศรีนครินทร์ thirty-eight
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆที่แบบว่ามันเป็นช่วงข้อต่อช่วงเว้าของเขาอะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
คือมันก็แบบ
ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสี
แบบสวยมากเลยนะไม่คิดว่าแบบมันจะทะลุไปได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเดินทะลุได้นะคือขบวนนี้ก็ถือว่ายาวมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านข้างนะคือมองได้ทางซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ สีนครินทร์สามสิบแปดนะคะ ตอนนี้รถไฟก็กำลังจอดแล้วนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกคำตัน ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็กสตรีมีครรภ์โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุคนพิการพระภิกษุและผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children, pregnant women, or women wearing
สถานีต่อไปก็ กลันตันตอนนี้อยู่ที่กลันตันนะคะ
สายขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
ฝั่งนี้มันเป็นเหมือนสวนสาธารณะ
Camera or standing
ช่วงนี้มันเป็นทางเลี้ยวๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ
or
จะไปสถานีต่อไปแล้วนะ <laughs> มันจะโยกๆนิดนึงช่วงเลี้ยวนะคะเพื่อนๆนี่อยู่ที่หัวหมากแล้วค่ะ ว่ายืนชิลแล้วนะนั่งชิลกว่าอีกเพื่อนๆฟินเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็คือแบบคนกำลังลงรู้สึกว่าคนลงสถานีนี้เยอะนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีขึ้นมา
เพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเจ้าขาก็พาเพื่อนๆนะคะมาดูนี่แหละค่ะแล้วเพื่อนๆก็คือรถไฟ MRT สายสีเหลืองค่ะเพื่อนๆคือพูดตรงๆวันนี้นี่คือแบบสนุกมากนะนั่งเพลินนะคะแล้วขอแนะนำเลยนะวันนี้ที่น้องเจ้าขามานะใครที่นั่งขบวนด้านหน้านะคะคือแบบวิวอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าวิวข้างหน้านี่คือสวยมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นบรรยากาศแบบ ใกล้ๆชิดๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นแบบนี้เลยนะ อุ้ยมีขี่มาหาเราด้วย <laughs> นี่ไปแล้วนะคะ นี่ โอ้โหสุดยอดอะเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆยิ่งฟิน อ่าไหนๆเราจะขาจบคลิปไปเลยแล้วกันนะคะเพื่อนๆก็เราจะขานะคะก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะที่เราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันนะคะบรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยนะคะก็เพื่อนๆคนไหนนะสนใจก็มาลองแบบสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้เลยนะแบบน้องเจ้าขาเลยนะคะในคลิปเนี่ยเราก็บอกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแบบกดบัตรหรือว่าการมานั่งรถไฟสายสีเหลืองกันเรียบร้อยแล้วนะข้อมูลก็อยู่ในนี้เต็มไปหมดแล้วค่ะแล้วเจ้าขาก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆห้ามลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะน้องเจ้าขาไปก่อนนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ฉันนึกถึง MRT นั่งแล้วบอกดีดีดีมาแล้วเพื่อนบรรยากาศคือแบบ นี่นะคะเพื่อนๆเราเห็นกันแบบใกล้ๆกันเลยนะคะ กับรถไฟสายสีเหลืองค่ะ ตรงที่เราขายอยู่นะคะ ก็คือเป็นหัวหมากนะคะเพื่อนๆก็คือกลับมาที่เดิมนะรถไฟที่เราแบบขาไปกับขากลับนะคะ ก็คือลำเดิมเลยนะคะเพื่อนๆคือแบบรูปทรงก็จะดูทันสมัยมากเลยนะแหมเห็นสีเหลืองมาแต่ไกลเลยค่ะ บ๊ายบายคือเพื่อนๆเมื่อกี้ที่ถามไปในคลิปใช่ไหมว่าสรุปห้องน้ำมีไหมมีแล้วนะคะเด้ นี่คือปกติก็สงสัยว่าแบบก่อนที่แบบเราจะไปแบบขึ้นแบบรถไฟใช่ไหมเขาจะไม่มีห้องน้ำเลยเหรอเขาน่าจะมีใช่ไหมก็คือตรงนี้นี่เองนี่นะคะ ก็มีครบเลยนะห้องน้ำ เด้